สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ แอดพัชรพรรณ yy จะได้นำเสนอ เหตุผลบางอย่างที่ทำไมแอดพัชรพรรณต้องคอยบอกตลอดว่า แอดเจ้าบ้านไม่สบาย ก็เนื่องมาจากสาเหตุว่า มีกลุ่มเพื่อนๆบางท่านไม่เข้าใจ หาว่าแอดพัชน่ะหลบหลีกภาระบางอย่าง วันนี้ก็เลยนำมาเสนอให้ฟังว่าแอดพัชมีความจำเป็นแล้วก็มีความ จริงใจในการพูด ทุกครั้งที่พูดออกไปนะคะ ทีนี้วันนี้จะนำมาเสนอให้ชมเต็มๆเลยว่าเหตุผลที่เจ้าบ้านไม่สบายนั่นคืออะไร ขออภัยนะคะ นี่นะคะ แอดพัช เจอถูกต่อต่อยนะคะ นี่เอาให้ชมนี่ลักษณะว่าหายดีครึ่งๆนะคะ แต่ตอนที่โดนจริงๆนั้น แอดพัชทรมานกว่านี้นะคะ เนี่ย นี่เพิ่งลดนะคะ นี่เพิ่งลดแล้วก็ทำให้เนื้อไหม้ผิวหนังไหม้แห้งเกรียม มีน้ำเหลืองนะคะ เนี่ยนี่ยังไม่ได้หายนะคะ เราต้องต่อสู้กับเขาอีกนาน ตอนที่เป็นมากกว่านี้แอดไม่สามารถจะให้ดูได้ อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้แค่ข้างเดียวนะคะ แต่อีกข้างจับกล้องค่ะ จับกล้องนะคะ เอามาให้ชม